เกษตร หรือธกสจังหวัดแม่ฮ่องสอน จัดกิจกรรม Go Green ปลูกข้าววันแม่รอเกี่ยววันพ่อ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ธกสจังหวัดแม่ฮ่องสอนจัดกิจกรรม Go Green นาข้าวอินทรีย์วิถีแม่ฮ่องสอน ปลูกข้าววันแม่รอเกี่ยววันพ่อ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง แปดสิบเจ็ด พรรษา ณ เฟิร์นริมทานรีสอร์ท บ้านหัวน้ำแม่สะกึด ตำบลผาบ่อง อำเภอแม่อำเภอเมืองแม่ฮ่องสอนโดยนายดำรงชัยเดชาธิคม ผู้อำนวยการธกสฝ่ายกิจการสภาภาคเหนือตอนบน นำเจ้าหน้าที่ส่วนราชการ นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศ รวมทั้งนางสาวสุภัสสรเล้าเศรษฐการ มิสแกรนด์แม่ฮ่องสอน สองพันสิบแปด ร่วมกิจกรรมดำนาด้วยโดยนำข้าวพันธุ์พื้นเมืองของชาติพันธุ์ลาหู ได้แก่ข้าวพันธุ์ขะซอ ข้าวพันธุ์พื้นเมืองของชนเผ่าละเวื้อ ได้แก่ข้าวพันธุ์ละอูบและข้าวพันธุ์พื้นเมืองของชนเผ่าปากากยอ คือข้าวพันธุ์บือโบโล จากบ้านแม่นาจางเหนือ นำมาปลูกในพื้นที่ เพื่อเป็นการอนุรักษ์พันธุ์พื้นข้าว พันธุ์ข้าวพื้นเมืองดั้งเดิมเอาไว้ และเพื่อนำร่องการทำเกษตรอินทรีย์ให้กับเกษตรกรในพื้นที่ค่ะ